เบคคุนี่ก็จะชอบอะไรที่มันเป็นดราก้อนบอลมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของร้านอีกทีหนึ่งนี่คือมาก่อนเที่ยงนะฮะก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่อ่ะมีไอเฮียนั่งอยู่ตรงโต๊ะตรงนั้นหนึ่งคนอาหารที่นี่ก็มาเร็วมากนะอ้าวเขามาเสิร์ฟแล้วฮะเป็นซอสสลัดซอสทงคัตสึแล้วก็งาแบบนี้ที่ผมชอบเอามาปั่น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 แบบนี้กันดูน้ำจิ้มเขาหน่อยนะเป็นยังไงเออน้ำจิ้มก็เหมือนทั่วๆไปที่เป็นร้านทงคัตสึแป๊บเดียวจริงๆนะฮะเขาก็มาแล้วฮะเริ่มมาเสิร์ฟเครื่องเคียงต่างๆแล้วก็จะมีเครื่องเคียงมีไข่หวานมีผักมีอะไรต่างๆเลยนะมีข้าวแล้วก็มีซุปแบบนี้โอ้อยากให้ทุกคนได้ดูความเนียนของข้าวดิมันน่ากินจริงๆเลยนะเนี่ยก็ตัดภาพไปที่ซุปนะฮะโอ้โหดูซุปน่ากินมากนะเดี๋ยวผมชิมซุปก่อนเลยดีกว่าคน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 มีสาหร่ายด้วยนะว่าแล้วทนไม่ไหวไม่รอข้าวแล้วฮะตักซดกินเลยนะครับอือหือรสชาติดียังชื่นชมซุปไม่ทันไรนะฮะก็มาแล้วฮะทงคัตสึมาสองแบบเลยนะสันนอกกับสันในไหนๆก็มาแล้วไปต่อกันเลยฮะเดี๋ยวเรามาทำที่ตรงน้ำจิ้มมั่งนะฮะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาแล้วก็เอาไปราดตรงที่ถั่วที่เราบดเอาไว้ราดเข้าไปแล้วมันดูเข้ากันมากกับถั่วที่เราบดเอาไว้มากเลยนะเดี๋ยวผมตักเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าจะได้กินกันยาวๆไม่ต้องมาปรุงใหม่มาตักแล้ว
สึ กัน แล้ว โอ้ นะ ดี ใน